สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับสำหรับเมื่อนี้ผมสิมาให้เป็นคลิปเว้าเลี่ยงค่ากะดึกสู่พี่น้องฟังนะครับผมว่า มันได้เดือนละเท่าใดมันได้คืนละเท่าใดนะครับผมสำหรับค่ากะดึกสำหรับคนที่เฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นนะครับผมพี่น้องว่ามันได้น้อยได้หลายบ่นะครับผมพี่น้องก็ฟังแล้วก็ลองพิจารณาเบิ่งเอานะครับผมแต่ว่าสำหรับผมผมก็ว่ามันก็ได้หลายอยู่เดือนหนึ่งนะครับผมพี่น้องครับว่าเดือนหนึ่งเข้ากะสำหรับมันก็สิบมื้อสองอาทิตย์นะครับผมอันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นของเดือนที่แล้วนะครับผมพี่น้องเดือนเมษายนนะครับผมเงินเดือนก็ออกมาแล้วล่ะนะครับผมเดือนเมษายนนี่ผมเข้ากะดึกสิบมื้อนะครับผมพี่น้องเข้ากะดึกสิบมื้อได้ได้ค่ากะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย เยนเนี่ยครับผมพี่น้องนี่อันนี้จะเป็นค่ากะนะครับผม อันนี้ค่ากะเข้ากะสิบวันนะครับผมเดี๋ยวคิดเป็นเงินไทยสู่พี่น้องเบิ่งนะครับผม เบิ่งเรทเงินมื้อนี้ก่อนเรทเงินมื้อนี้เท่าไหร่นะครับผมเรทเงินถือถือพี่น้องเลยนี่นะนะครับ อันนี้เรทเงินนะครับผมนี่เรทเงินมื้อนี้นะครับผมมื้อนี้ผมถ่ายคลิปวันที่เก้านะครับพี่น้องเก้ามิถุนายนนะครับผมนี่ เรทเงินอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสามหนึ่งเก้า นะครับผมพี่น้องย่างถึกเลยนะครับผมนี่เรทเงินนะ นี่ครับผมย่างถึกเลยครับผมพี่น้องเรทเงินไหมนี่อันนี้ก็คือเรทเงินมื้อนี้นะครับผมณเวลาที่ผมถ่ายคลิปอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปบวกเบิ่งนะครับผมว่าไปคูณเบิ่งมันจะได้เท่าไหร่เนาะ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย คูณ ศูนย์จุดสองสามหนึ่งเก้า นะครับผมปึ๊บ นี่ครับผมพี่น้องอันนี้ค่าการเดือดนะครับผมถ้าคิดเป็นเงินบ้านเราเราเดือนหนึ่งก็จะได้อยู่ประมาณนี้ แปดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับผมนี่อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเลขเงินพร้อมแหละพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เลขเลขเงินมาถือแหงนะครับผมสำหรับถามผมว่ามันได้หลายบ่ค่าการเดือดผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะได้หลายดีแต่ว่าอันนี้สำหรับอันนี้โรงงานผมผมยกตัวอย่างให้ก็คือว่าเป็นโรงงานผมนะครับผมแต่ว่า มองอื่นโรงงานอื่นก็บ่รู้ว่าสิได้สิได้สิได้จังไดนะครับผมสิได้คือกันบ่อันนี้ก็บ่รู้เนาะเอามาเอามาคิดเบิ่งคืนนึงนะครับผมมันได้เท่าใด เอา สามพันแปดร้อยห้า ต่อคืนเดี๋ยวผมสิไล่เป็นคืนนะครับพี่น้องมัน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 จะตกคืนละเท่าไหร่นะครับผมพี่น้องหารสิบเนาะคูณเพราะว่าเดือนนึง เพราะว่าเดือนนึงมันก็เข้ากะอยู่ประมาณสี่มื้อนี่แหละนะครับผมนี่คืนนึงก็ได้อยู่ที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ เยนนะครับผมพี่น้องนี่อันนี้ต่อคืนนะครับผมเราคิดเป็นเงินบ้านเราเบิ่งคูณ ศูนย์จุดสองสามหนึ่ง หนึ่งเก้า นะครับผมปั๊บ ครับผม ปั๊บนี่ครับผมพี่น้องมันตกคืนละประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะครับผมเฉพาะค่ากะเด้นะครับผมพี่น้องนี่แหละเหตุผลที่เป็นอย่างพวกผมคืออยากคืออยากเข้าเข้ากะดึกโรงงานของผมนะก่อนหน้านี้ก่อนผมจะได้เข้ากะนะครับผมพี่น้องมัน โอ้ผมใช้เวลาอยู่บักโดนเนี่ยนะครับผมมันว่า แผนกผมเด้มันมันมันที่เป็นตั้งแต่เฉพาะแผนกผมนะครับผมพี่น้องเพราะว่าแผนกผมเขาจะเอาคนเข้ากะอยู่แค่ สามสี่คนนี่นะนะครับผมพี่น้องมันก็ต้องได้รอรุ่นพี่เพิ่นกลับก่อนถึงจะได้เข้าอหย่างประมาณนี้นะนะครับผมเพราะว่าอีกแผนกนึงแผนกที่ว่าเขาล่อหลอมนี่มันก็เออมากเพราะว่ามันมันมันได้เฮ็ดกะเลยจังซี่นะนะครับผมผมก็เลยอยากมาบอกสู่พี่น้องฟังว่า คันถ้าผู้ใดมานะครับผมพี่น้องคันถ้ามีโรงงานที่ว่าเขาถามว่าสามารถเฮ็ดกะดึกได้บ่อหยังซี่บ่จังซี่ก็เฮ็ดโลดครับผม มันได้ค่อนข้างที่จะหลายเลยค่ากะนะพี่น้องค่ากะดึกนี่นะครับผมคันถ้าตะกี้เนาะ คันถ้าตะกี้นี่เอาไว้เอาไว้กินนี่กุ้มเลยเด้นะครับผมพี่น้องต่อเดือนแต่ซุมื้อนี้บ่กุ้มดอกนะครับผมเอาไว้กินซ้ำนี่มันค่อนข้างที่สิ บ่กุ้มมันน้อยนะครับผมพี่น้องเพราะว่าของแพงทุกอย่างแพงเลยนะครับนี่แหละผมก็เลยได้มาเฮ็ดคลิปเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับผมพี่น้องสำหรับค่ากะดึกเนาะว่ามันได้น้อยได้หลายพี่น้องก็พิจารณาเอาแต่ว่าสำหรับผมผมก็คิดว่ามันก็ได้หลายอยู่เด้นะครับผมพี่น้องมันก็ซอยเฮาไปได้หลายเติบค่ากะนะครับผมคันถ้าบ่มีกะนี่ก็มันก็ค่อนข้างที่จะสิลำบากอยู่พี่น้องคันถ้าคันถ้าบ่มีกะดึกซอยเนี่ยนะครับผมเพราะว่า คันถ้างานเฮางานเฮาบ่มีโอจังซี่แม่นบ่ล่ะพี่น้องมันก็เดือนนึงก็สิได้แค่บ่บ่กี่ใบนะครับผมพี่น้องก็ถ้าเฮาบวกค่ากะดึกไปก็สามใบกว่าลองสิมันก็ มันก็สิเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผมเฮาก็คิดเบิ่งเอานะครับผมพี่น้อง ก่อนหน้านี้ช่วงที่ผมบ่มีกะดึกนะครับผมพี่น้องช่วงปีแรกๆเลยช่วงผมมาแรกๆเดือนนึงผมก็ได้อยู่แค่สิบสี่ สิบห้าใบนะครับผมพี่น้องเอาไว้อยู่ไว้กินเจ้าของเราส่งบ้านก็ได้แค่ สองหมื่น สามหมื่น แต่ นะครับผมเพราะว่าตะกี้เป็นอย่างที่ตะกี้เรทเงินมันค่อนข้างที่สิโอเคอยู่ช่วงผมมาใหม่ๆก็ถ้าเปรียบเทียบใส่ซุมื้อนี้ โคตรลำบากเลยนะครับผมอันนี้บอกกันตรงๆเนาะสำหรับที่ผู้เพิ่นกำลังสิมานะครับผมพี่น้องนี่แหละนะครับผมกะสิประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้เนาะผมก็เลยได้มาเว้าสู่พี่น้องฟังสำหรับผู้ที่สิมากะตัดสินใจเอานะครับผมพี่น้องเพราะว่า ช่วงนี้สถานการณ์ญี่ปุ่นมันก็บ่โอเคปานใดนะครับผมเพราะว่าอย่างที่ว่าเรทเงินถูกพี่น้อง ค่าค่าเงินถูกนะครับผมแล้วก็งานมันก็บ่บ่คือแต่กี้งานมันเป็นกระท่อนกระแท่นนะครับผมพี่น้องซุมื้อนี้นะงานมันบ่หลายคือแต่กี้นะครับผมคันถ้างาน คันถ้ามาเรามาเจองานโอเคมี โอ ที เฮ็ดมันก็ถือว่าโอเคคันถ้ามาแล้ว มาเจองานบ่มี โอ ที มันก็ค่อนข้างที่สิลำบากเลยนะครับผมเพราะว่าอย่างว่าที่ว่าเฮามาญี่ปุ่นนี่เฮาเสียมาแพงนะครับผมพี่น้อง เสียมานี่ซั่วสิได้มาก็รวมมันเบิดกระตุก สองแสน สามแสน นะครับผมคิดเอานะครับผมว่าสิมาเอาเงินส่งบ้านเดือนละ สองหมื่น สามหมื่น นี่มันก็ ถือว่าลำบากอยู่นะครับผมพี่น้อง มันทั้งนั้นทั้งนี้มันก็ แล้วแต่หม้องล่ะเนาะอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังหรือว่าให้ฟังนี่ซื้อนะครับผมพี่น้องบางหม้องก็ได้น้อยบางหม้องก็ได้หลายมันก็ปะปนกันไปนะครับผมงานแต่ละงานแต่ละสายงานนะครับผมมันก็บ่คือกันนะครับผมอันนี้ก็ มันก็บ่คือกันนะครับผมพี่น้องก็ได้เว้าสู่พี่น้องฟังพอให้พี่น้องได้ มีข้อมูลนะครับผมพี่น้องได้มาแชร์แชร์ประสบการณ์สู่พี่น้องฟังว่ามันเป็นจั่งใดมันมาจั่งใดนะครับผมจากนั้นทั้งนี้แล้วก็พี่น้องตัดสินใจเอานะครับผมถ้าถามผมว่าญี่ปุ่นเป็นตามาบ่ผมก็ว่ามันมันบ่คือนะครับผมพี่น้องไปประเทศใหม่ดีกว่านะครับผมบางทีเฮามาแล้วมันมันมันบ่คือความคิดเฮานะครับผมพี่น้องอันนี้ผมคิดว่าผู้ใดก็สิคิดคือกันเบิดนั่นแหละนะครับผมผมว่าคนไทยในญี่ปุ่นตอนนี้ก็พากันคิดไว้อ้ายหาทางใหม่คือกันนะครับผมพี่น้องบางทีเฮาถามว่าเฮาเฮ็ดงานมันก็ปกติอยู่ดอกนะครับผมพี่น้องเงินเดือนเฮามันก็โอเคอยู่ดอกถามว่ามันโอเคบ่บางหม้องมันก็โอเคอยู่แต่ว่าค่าเงินมันต่ำนะครับผมพี่น้องเวลาเฮาไปแลกเป็นเงินส่งเงินกลับบ้านเฮาแล้วมันมันได้น้อยนะครับผมมันมันได้น้อยอีหลีนะครับผมเหมือนเฮาเฮ็ดงานเหมือนเฮามันเหมือนเฮาเฮ็ดงานปกติแต่ว่าเฮาถูกลดเงินเดือนไปในตัวนะครับผมพี่น้องอันนี้ก็คือว่าบอกกันตรงๆเลยเนาะมันบ่คือดอกนะครับผมลองไปประเทศใหม่ลองเบิ่งเนาะนะครับผมรอเบิ่งสถานการณ์รอเบิ่งค่าเงินซะก่อนนะครับผมคันถ้าค่าเงินโอเคก็นี่ญี่ปุ่นมันก็โอเคอยู่นะครับผมเสียมา สองแสน สามแสน มันก็เป็นตามาอยู่เพราะว่าญี่ปุ่นมันก็บ่ได้อยู่ได้แค่สามปีนะครับพี่น้องมันอยู่ได้ถึงสิบปีเลยนะครับผมแต่ว่าเราก็ต้องได้ไปสอบเอานะครับผมพี่น้องไปสอบไต่ระดับเอานะครับผมก็อย่างผมน่ะผมอยู่นี่ก็หกปีละนะครับผมพี่น้องทีแรกผมก็บ่คิดว่าสิต่อดอกเพราะว่าผมมันก็มันอยู่มาโดนแล้วแหมมันรู้รู้นั่นรู้นี่มันรู้หลายอย่างแล้วจังซี่นะครับพี่น้องทุกอย่างมันก็อยู่โตเบิดแล้วมาเฮาก็บ่ได้ไปเริ่มต้นใหม่จังซี่นะเสียมาให้เดียวก็ สองแสน สามแสน มันก็อยู่ได้ฮอดซุมื้อนี้มันก็ถือว่ามันก็โอเคแล้วแค่เฮาก็หาเก็บเล็กผสมน้อยเอานะครับผมสิมาว่าให้ผมว่าเอาคันว่าเงินบ่ดีคือบ่หนีเมียบ้านนะครับผมพี่น้องผมผมก็บอกเลยว่าผมผมสิไปเฮ็ดหยังไงผมแล้วก็ผมก็บ่ได้นับหนึ่งใหม่พร้อมที่นะผมก็อยู่ตั้งแต่เริ่มต้นถึงว่าถึงซุมื้อนี้เลยเพราะว่าผมเสียมา สองแสน สามแสน ผมก็ได้คืนตั้งแต่สองปีปีสองปีแรกแล้วอันบ่ล่ะช่วงนั้นเลขเงินก็โอเคงานก็โอเค โอ ที ก็หลายนะครับผมนี่แหละก็ได้มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับผมลองเบิ่งนะครับผมพี่น้องกันว่าผมเว้าไปถ้าผมเว้าเป็นถ้าบ่เชื่อผมก็ลองมาเบิ่งนะครับผมแล้วสิได้รู้ว่ามันเป็นจังไดอีหลีนะครับผมเอาซะละเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สิประมาณนี้ก็เป็นคลิปมาเว้าค่ากะดึกสู่พี่น้องฟังว่าเฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นอากาศดึกนะมันได้คืนละอิหยังเท่าใดจังใดนะครับผมพี่น้องกะคือจังผมเว้าสู่พี่น้องฟังหั่นล่ะนะครับผมว่ามันได้น้อยได้หลายพี่น้องก็พิจารณาเอานะครับผมแต่สำหรับผมผมก็ว่ามันได้หลายอยู่นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมสิมาเว้าอีหยังสู่พี่น้องฟังนะครับผมหรือว่าพี่น้องอยากให้ผมเว้าอีหยังสู่ฟังกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมแล้วผมสิมาเว้าให้เป็นคลิปสู่พี่น้องฟังนะครับผมจังได๋สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ล่ะนะครับผมพี่น้องจังได๋แล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมแน่นะครับผมผู้ใดสงสัยอีหยังอยากถามอีหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้นะครับผมพี่น้องพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะครับผมม่อนซัง ชาแนล นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ